ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อุดม แต้พานิช
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน กราบขอแสดงความชื่นชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กล้าหาญ ซื้อบัตรมาชมมหรสพ ที่ท่านก็ไม่รู้เลยว่ามึงจะเล่นอะไรให้กูดู ปกติหนังยังต้องมีตัวอย่างก่อนนี่ไม่รู้เลยบอกว่าหมู่ก็มึนๆซื้อกันมาจนได้ ท่านไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะฮะ แต่พอเข้ามาในฮอลล์ท่านก็เริ่มรู้อะไรบางอย่างละ ว่าถ้าอะไรที่มันวางอยู่บนเก้าอี้เนี่ย แม่งต้องเป็นของกูอย่างแน่นอนเลย กูคิดว่านะ โดยที่ยังไม่มีใครมาบอกเลยนะไม่มีอ่ะยาดมยาดมแกะดมเลยสายคาดรัดกดไฟเล่นไม่เคยมีใครอนุญาตแต่กูรู้ด้วยสัญชาตญาณมันต้องเป็นของกูอย่างแน่นอน ถามว่าจะคืนไหม ไม่เคยเห็นความสามัคคีขนาดนี้มาก่อน จะคืนทำไมล่ะในเมื่อผ้าห่มบนเครื่องการบินไทยกูยังขโมยกลับบ้านมาแล้วเลย คืนไหมครับ ข้างหลังคืนไหม ถ้าท่านไม่คืนของทั้งหมดก็เป็นของท่านณบัดนี้ หลายท่านสงสัยนะฮะว่าอุดมแต้มึงมาทำหมู่เพื่อ เดี๋ยวก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องทำไม ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการ บำบัดตัวเองอย่างหนึ่งนะฮะ ผมเป็นคน ที่ไม่มีลูกไม่มีเมีย ทำอะไรก็ทำคนเดียว ทำเดี่ยวก็อยู่ลำพังคนเดียว เล่นคนเดียวไปอยู่หลังเวทีห้องกว้างขนาดนี้เลยสามสิบคูณสิบห้าเมตรอยู่คนเดียวกับช่างแต่งหน้าแต่งเสร็จเขาออกไป ขึ้นเวทีคนเดียวเล่นเสร็จกลับไปนอนโรงแรมคนเดียว มันซึมเศร้า มันเหงา ตามด้วยการอ้วน เฮ้ยจริงๆพอเหงาแล้วแม่งไม่รู้ทำอะไรก็แดกอะ พี่กับผมจะเข้าใจกันดีเนอะออกป่ะมันไม่รู้ทำอะไรมันก็กินกินไปกินไปพุงแม่งก็ออก แต่ก่อนสมัยก่อนนะการมีพุงไม่มีใครมาเดือดร้อนนะเพราะการมีพุงคือหุ่นคนมีอันจะกิน แต่ในยุคปัจจุบันนะยุคที่คนมันดูแลตัวเองกันนะการมีพุงนี่ถือเป็นความผิดบาปเป็นวรรณะต่ำ เป็นจันทานในสังคมไทย มันเฮ้ยมึงมีพุงอ่ะมึงมีพุงเอ้ยอะไรวะเอ้ยมีพุงเนี่ยทุเรศมีพุงทุเรศมึงไปแกว่งแขนวันละพัน ตอนแรกที่มันมาพูดเนี่ยไม่รู้เลยว่า แกว่งแขนพันคืออะไรกูนึกว่าเป็นแบบ หารายได้พิเศษทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรอป่ะแกว่งแขนวันละพันแกว่งแขนวันละพันกูไม่รู้เรื่องจริงๆเข้าไปดูอ๋อลดพุง แกว่งแขนลดพุงเฮ้ยหลังจากนั้นมึงเนี่ย มึงต้องกินคลีนนะเพราะคนมีอันจะกินเนี่ยเขาต้องกินคลีน กินคลีนคืออะไร กินคลีนคือกินอะไรที่แม่งแพงผิดปกติ โดยไม่รู้สาเหตุ อ่ะ อ่ะ กูกินสกมก กูกินสกปรก ผัดกะเพราสามสิบห้าบาทกะเพราไข่ดาวด้วยสามสิบห้าบาทกินคลีนเข้าไปในร้านอาหารสั่งนะอาหารคลีนมันจะมาจานหนึ่งเป็นผักโง่ๆท่วมๆอ่าแอปเปิลสองชิ้นอ่าฟักทองต้มสามร้อยห้าสิบบาทกูถามหน่อยเราเรียนหนังสือกันมาหรือเปล่าครับ พอเราจะมาหันกินคลีนลดพุงเราก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่มีเครื่องสแกน กิโลกรัมอยู่กับตัว เราจะรู้เลยว่าไอ้นี่กูแดกไม่ได้ไอ้นี่กูแดกไม่ได้นี่กูแดกไม่ได้ เปิดตู้เย็นปึ้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของที่น่าอร่อยกูแดกไม่ได้เลย เข้าไปในร้านอาหาร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอร่อยกูกินไม่ได้ ถามหน่อยเกิดมาเพื่อ เราจะทำงานหาเงินเพื่ออะไร เพราะเกิดมามันก็ต้องกิน คนเรานะเว้ยไม่ใช่เกิดมากินเมล็ด แมงลัก ไข่ต้มผักโง่โง่ฟักทอง กูไม่ใช่นกเขานะเว้ย ทำงานหาเงินก็เพื่อได้กินไงได้ไปเที่ยวเที่ยวแล้วกินผมนี่เป็นคนชอบท่องเที่ยวครับแล้วก็ไปเจอของอร่อยตามบ้านตามเมืองเขาก็กินเราไปถึงโกเบนะ มึงไปโกเบมึงจะไปกินฟักทองต้มเหรอ แล้วไอ้วัวโกเบที่มันเดินนวยนาดผ่านหน้าหน้าเราเนี่ยเราจะไม่แดกมันหรือไง กินคลีนได้กินแค่อะไรไข่ต้ม อ่ะไอ้คนที่อยู่ข้างๆกันแนะนำเออนี่เลยไข่ต้มเอาวันละฟองเท่านั้นมันสอนผมนะ อ่ะแล้วก็เอาส่วนที่อร่อยที่สุดแงะออกไป ให้กูแดกแต่ไข่ขาว ผมเพิ่งมารู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองว่าไข่ต้มอ่ะมันไม่ต้องกินวันละฟองก็ได้ มันกินกี่ฟองก็ได้ใช่ป่ะเออกูเพิ่งรู้ มันอ้วนเพราะว่าน้ำมันที่ทอดไข่ใช่ไหมฉันไข่ต้มตะบันไปเลยซัดเท่าไหร่ก็ได้นี่เป็นชุดความรู้เพิ่งรู้แล้วมึงทำไมเพิ่งมาบอกกู ชีวิตกูพลาดไข่ต้มไปกี่หมื่นฟองแล้วเนี่ย หลายอย่างที่เราโตมาแล้วเราเพิ่งมารู้นะฮะ อย่างน้ำมันหมูอย่างเงี้ย น้ำมันหมูตอนเด็กๆเรากินน้ำมันหมู จำได้ไหม แม่เจียวน้ำมันหมูให้กินมีกากหมูแม่เอามาผัดข้าวนู่นนี่นั่นทำให้กิน แล้วกระทรวงสาธารณสุขก็มารณรงค์ อย่ากินน้ำมันหมูค่ะมันไม่ดีมันมีไขมันอิ่มตัวมากมายมันจะเกาะในลำไส้หันมากินน้ำมันพืชกันเถอะ หลังจากนั้นเราก็กินน้ำมันพืชต่อกันมาอีกประมาณน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้ไม่กี่เดือนมานี้สาธารณสุขเพิ่งมารณรงค์กลับมากินน้ำมันหมูกันเถอะค่ะ น้ำมันพืชมันมีไขมันอิ่มตัวมากกว่าพ่องตาย ทำไมมึงเพิ่งมาบอกกู แล้วลำไส้กูที่โดนไขมันพอกอยู่สามสิบกว่าปีมึงจะรับผิดชอบอะไรไหมฟาย หลายอย่างแล้วเพิ่งมารู้ตอนโต แป้งทาตัวอย่างเงี้ย เราทากันมาตั้งแต่เด็กแม่เรานึกออกปะผู้หญิงก็ป้ายอโบจะมะมาตั้งแต่เด็กผู้ชายก็ปาดไข่มาตั้งแล้วยังแบเบาะ โตมาจนอายุป่านนี้กันเขาเพิ่งวิจัยมาว่าแป้งโรยตัวแป้งเด็กเนี่ยห้ามเอามาทาในที่ลับ ห้ามเด็ดขาด มันมีสารมีแร่เทาเทาค่ำ ทำให้เป็นมะเร็งในช่องคลอดห้ามทาในที่ลับเด็ดขาด ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปทากลางแจ้งแบบสี่แยกเม่งจ่ายแล้วปาดอโบจะมะตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ หมายความว่าไม่ควรเอามาทาเลยแต่ทำไมเราเพิ่งได้รับความรู้ชุดนี้มึงเพิ่งมาบอกกูกูปาดแม่กูปาดไข่กูมาตั้งแต่เด็กจนกูอายุสี่สิบกว่าแล้วกูใช้จนติดแล้วไงทุกวันนี้เวลาอาบน้ำถ้าไม่โรยไข่นะมันนอนไม่ได้นึกออกป่ะผู้ชายเราเรารู้ดีไข่มันจะเหนียวไปติดกันกับข้างๆกับขาเรา มันไม่ได้ จริงๆมันจะไหลรวมเรามันมีส่วนงอกส่วนย้อยเราไม่เหมือนผู้หญิงมันจะไหลรวมมันจะหนืดมันติดกัน เราก็ต้องปาดปาดไปเรื่อยๆทุกวันนี้เวลายืนมองกระจกเฮ้ยแม่งเป็นมะเร็งเฮ้ยเล็งแล้วไอ้ที่ห้อยตรงเตงอยู่สองลูกนี้ มันคือไข่กูหรือคือก้อนมะเร็งกันวะเนี่ย โลกนี้อยู่ยากเขาทุกวันนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะเป็นโชว์เดี่ยวของผมไปนะฮะ งานนี้งานหมู่ท่านผู้ชมครับแต่ก่อนผมเคยอยู่คนเดียวตอนนี้ผมไม่เหงาแล้วฮะหลังเวทีนะครับท่านผู้ชมสองร้อยกว่าชีวิต สองร้อยกว่าชีวิตนะฮะ ซ้อมกันอย่างหนัก เตรียมการกันเพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับท่านผู้ชม ทั้งหมด ที่กล้าหาญชาญชัยเสี่ยงตายมาดูมหรสพชนิดนี้นะฮะฉะนั้น ผมจะเปิดเอาใจท่านนะฮะด้วยแบบ คนที่ grand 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 ที่สุดในงานนี้เลยแล้วกันนะฮะ เขาเป็นนักร้องขวัญใจของผมนะฮะเจ้าของเสียงเอื้อนที่แบบมีเสน่ห์มากเป็นคนทำเพลงอะไรก็เพราะ ดูบูบาปะตบตาบาบาบูบูตาบลามพรุงปงเป้งอะไร มันทำอะไรก็เพราะ เล่นกีตาร์ก็เก่งเคยได้แชมป์อูคูเลเล่แล้วก็ได้เป็นศิลปินไทยในจำนวนน้อยที่ได้ไปโกอินเตอร์อย่างจริงจัง ในความหมายก็คือมีเมียเป็นฝรั่งนะฮะ พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับที่จะพบกับเขา โอ้โหถ้าเสียงอย่างนี้ก็คืออย่าอย่าดูอะไรเลยเพราะเพราะมัน พร้อมยัง ขอเสียงปรบมือต้อนรับสิงโต นำโชค
ที่นี้ดีดี ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มไปกัน สวัสดีครับ หลายครั้งที่ใจคิดออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่เดี๋ยวโต๊ะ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 แป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่เอ่อมึงเข้าไปก่อนปิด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 
ทำตามใจฉันเองสักวัน
ปิดไปก่อนปิดไปก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปิดมันไม่น่าจะแกรนมาก ตัว top top นี่น่าจะเอาไปไว้ท้ายๆอ่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง เริ่มจากเป็นนักร้องดาวรุ่งก่อนดีกว่า ไต่ลำดับไป เป็นนักร้องหญิงคนหนึ่งครับซึ่งผมชื่นชมเป็นการส่วนตัว เขาไปประกวด The Voice นะฮะ ผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ มีความสามารถพอที่จะเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปได้ตอนนี้อายุยังไม่ถึงยี่สิบดีเลยนะครับ มีความสามารถพิเศษมากครับไปเอาเพลงคนอื่นมาร้องแล้วก็ดังกว่าของต้นฉบับ นะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไข่มุก เดอะ ว้อยซ์ ครับผม
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่ ขอบคุณค่ะ ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ฉันพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด กว่าจะรู้ สิ่งเหล่านั้น ถึงวันก็สายเกินไป ก็เคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัมพันธ์ ก็มันก็ไม่ ก็เธอนั้น บอกกับฉัน รักกันเป็นอันเข้าใจ ไม่เคยคิดไม่เคยถาม เพราะความที่ฉันมั่นใน สัญญา
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วความรักที่งดงาม จะคืนกลับมา อีกไม่นานพี่รับรอง น้องจงรอและไว้ใจ เดี๋ยวความรักที่หายไป จะคืนกลับมา
เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าใด
เพื่อนำรักกลับมาพี่มีเวลาน้อยไป โปรดจงรอได้ไหมจะรีบอะไรนักหนา
พี่จะทำตามสัญญา ขอเวลาต่อเรื่อยไป แล้วเมื่อไรความรักเราจะคืนกลับมา ถ้าไม่ทำอย่างซื่อตรง น้องก็คงไม่ไว้ใจหมดศรัทธา
ความรักจะดีในไม่ช้า ขอเพียงพวกเราทำท่า สารังเฮโย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮูฮู ฮีฮี ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ปิดตา แต่ยังคงได้ยิน ปิดหูก็ยังได้กลิ่น ปิดไฟก็ นมุดด ใครเตะปลั๊กอ่ะ ใครแกล้ง ปิดไฟก็เห็นด้วยจินตนาการ อยากอยู่ ดูแลเธอใกล้ๆโอบกอดและเอาใจใส่ ไม่ให้ใจว้าเหว ได้เลยชัดเจนเฮ้
เอยโย แด่ลูกสาวทุกคนบนโลกใบนี้ การเกิดเป็นลูกผู้หญิงมันยาก แต่ไม่ว่ายังไงพ่อกับแม่จะยืนอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธออาจจะโดนครูตีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้นประถมเธออาจจะโดนรุ่นพี่ตบตีและไถเงินค่าขนมมีเรื่องให้ทุกข์อีกมาตั้งแต่แม่เธอบังคับกินยาลดความและมีปัญหารอเธอให้แก้เช่นหมากฝรั่งมาติดเส้นผมคำว่าสมน้ำหน้าจะรอซ้ำเติมยาไม่สนเงยหน้าลูกพ่อต้องเดินกันเป็นมนุษย์เธอจงตระหนักว่าจะเจ็บปวดเหลือเกินและมีอะไรที่น่าผิดหวังกว่าคะแนนสอบมิดเทอมแต่คือสเปิร์มที่ยังมีชีวิตรอดดังนั้นเธอจึงชนะตั้งแต่ร้องไห้อยู่ในห้องคลอดอย่ากลัวถ้าเธอจะแพ้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบมาเธอกลับบ้านยังมียาแดงและผ้าพันแผลของแม่กับพ่อตอนเด็กเธอยังเคยคลานและเธอยังเคยตั้งไข่วันนี้เธอยืนเองได้หกล้มจะสักเท่าไหร่ในวันที่เธอผิดหวังจากสิ่งที่ฝันและใฝ่เธอยังมีพ่อกับแม่ยืนรอเธออยู่เสมอให้เธอสบายก่อนพ่อสิลูกเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ ขอดูมือบอกทุกคนเลยมา
ชัดเจนนี่แหละรักที่พร้อมเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่ว่างเปล่า
ขอดูมือ
ที่เหงาเป็นเงาที่เบลอเบลอ ชัดเจนนี่แหละรักที่โตเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆเป็นเหินห่างๆอยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวัน I love you โอ้ ชัดเจน
ถ้าเธอโตมาไม่สวยเธอจะถูกล้อเป็นเรื่องบันเทิงถ้าเธอโตมาแล้วสวยจะมีผู้ชายมาหลอกฟันเธอโลกมันก็เป็นแบบนี้พอบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าเธอไม่สวยแต่เธอมีเงินจะมีผู้ชายมาหลอกตั้งเธอและเธอก็อาจโกรธจนเธอต้องเริ่มได้กินยาอาจโดนเพื่อนสนิทจับกุมที่ชิ้นนินทาผิดหวังในความรักเรียนไม่จบปริญญาจะบอกอย่ามองว่าโลกมันมืดจนกลายเป็นความชินตาบนเดินก็ซับจินดาแก้วแหวนและเนื้อก็ความสิ่งที่ผู้หญิงหัวแขนคือเธอต้องมีชีวิตมันเจ็บปวดอย่างสุดแสนสาหัสกันเพียงใดก็อย่าเอามีดกรีดแขนเพราะแผลหนึ่งแผลก็เลือดหนึ่งหยดนั้นล้วนมีนมแม่ที่กลั่นมาจากอกลูกเป็นเด็กดีอย่าทำนมหกอย่าเห็นชีวิตเป็นผักปลาจะปวดแค่ไหนให้กลับมาสบกลับอกแม่และหลับตา ขอดูมือบอกทุกคนน
ชัดเจนนี่แหละรักที่พองเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่ว่างเปล่าที่เหงาเหมือนเงาที่เบลอเบลอ ชัดเจนนี่แหละรักที่โตเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆเหินห่างๆอยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวัน I love you
ขอเสียงให้พี่ติ๊กชีโร่
ชัดเจ
แรนุสารุกอมาลาไปนี่ยา
ครับ
คนเหนือโลกโตชิริกติ๊กชีโร่
Give me five.
เป็นคนอย่างเงี้ย รุ่นน้องก็เลยไม่ค่อยให้ความเคารพนะฮะ
เคารพสิครับแหม
ท่านผู้ชมครับผมภูมิใจมากนะครับได้ยืนอยู่กับสองศิลปินสองยุคสมัยนะฮะ ถ้าเป็นในสมัยนี้ความเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับ คือก็เป็นกวีของยุคสมัยนี้ก็ต้อง ยกให้น้องกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่เขานะครับอันนี้ชื่นชมจากใจนะครับ
ขอบคุณครับพี่อา
ถ้าเป็นในยุคสมัยที่ผ่านมานะครับ เพื่อนร่วมรุ่นของผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะฮะ ยังคงมีดื้อด้านอยู่คนเดียวอยู่ในวงการนี้นะครับ ก็ เราก็สนิทกันพอสมควรนะครับผมรู้สึกว่าพี่ติ๊กเขาเป็นคนอัจฉริยะนะฮะนี่พูดจากใจเป็นอัจฉริยะที่สุกงอมแล้วนะฮะ
ฮะ
คือแบบงอมมันมันปริ่มปริ่มแบบจะข้ามความอัจฉริยะข้ามไปสู่ดินแดนของความ นี่ผมคิดว่าคนทั้งประเทศก็คงรู้ดีนะฮะ
ขานรับกันเชียว
คนอย่างนี้คนอัจฉริยะอย่างนี้เวลาเราคบกับเขาเขาก็จะมีภาษาของเขามี เวลาเป็นของเขาเขาจะโทรหาเราในประมาณตอนตีสองตีสามตีหนึ่งนี่เป็นปกติเลยนะฮะ คืออ่ะล่าสุดนี่ดีหน่อยโทรมาตอนสี่ทุ่ม นมหมูดอดโอ้เดี๋ยวนี้ไม่มาสวีวีวีสัมมลาห้าเฮกันเลย เรามาสัมมลากุ๊กกุ๊กกันหน่อยไหมอ่ามีกุ๊กกุ๊กด้วยพี่ผมงานเยอะมากเลยพี่เอ้ยนมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยมาเจอกันหน่อยเดี๋ยวมีของให้ดู เขาเนี่ยชอบแต่งเพลงอะไรใหม่ๆแล้วเอามาให้ผมฟังเป็นคนแรกผมถือว่าแบบเป็นความโชคดีผมผมก็เลยทิ้งงานไป
ว้าว
อ่ะพี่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 โตพี่โตพี่นัดที่ไหนนมมานี่เลย อ่าเรียบทางด่วนรามอินทรา มาร้านนี่มอนติคาโล